เมื่อยอยู่เด้อโลกานี่ก็ได้พี่พี่น้องๆเอ้ยมาซอยในเด้อ จ้า หยุดงานมือหนึ่งมาโลกาให้เพิ่นตามเขา ยายทิพย์ยืนเศร้าเมียละ ผู้ใดอยากรู้ว่ามันเมียโอ้ยมันสิเมียส่ำใดเนาะโลกามาเบิ้งจ้ะ มาเฮ็ดเบิ้ง โลกไปน้ำยืนเศร้าเมียไปน้ำเฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะเฮาบ่แม่น ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลัง สัวสิได้แทละก่อแทละกำ หลังขดหลังแข็งอยู่เด้อชาวนาเฮา สู้ๆจ้ะ <laughs> โลกาพันใดพ่อมัดอยู่ ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลังให้พี่น้องเบิง ป่าในให้นา น้ำก็บ่ใครมีหลายปีนี้ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นแต่บ่มีน้ำจ้ะ ตอนเฮ็ดใหม่นี่บ่เท่าใดเด้อจ้ะงูนมือแรงเด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีซ้ำใดแล้วคัน เลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลังงานน้ำกันจ้ะบ่เฮ็ดหน้าซอยบ่ให้กินข้าวเด้ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ลกไปน้ำยืนเช้าเมียไปน้ำเฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะเฮาบ่แม่นเด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีซ้ำใดแล้วคัน เลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้า หยุดงานมื้อหนึ่งมาโลกาให้เพิ่นตามเขา ยายทิพย์นี่ละผู้หนึ่งเฮาสากมาเฮ็ดปกติเฮาเฮ็ดงานอยู่แล้วแต่งานประจำเฮามันบ่ได้ แบบนี้นะ นี่ซั่วสิลกไปน้ำยืนเช้าเมียไปน้ำเฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะเฮาบ่แม่น ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลัง ข้างบ้านก็มีงานเด้อมื้อนี้ จักสิลกกาจักสิเต้นน้ำเข้าเจ้า ม่วนคัก ยายทิพย์นี่ละผู้หนึ่งเฮาสากมาเฮ็ดปกติเฮาเฮ็ดงานอยู่แล้วแต่งานประจำเฮามันบ่ได้ แบบนี้นะ นี่ซั่วสิลกเด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีซ้ำใดแล้วคัน เลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ นี่ละประมาณนี้ละวิถีชาวนาเฮา ยายทิพย์บ่ได้เอาเบ็ดมามีปลาบอนบ่ได้ใส่เบ็ด ยายทิพย์นี่ละผู้หนึ่งเฮาสากมาเฮ็ดปกติเฮาเฮ็ดงานอยู่แล้วแต่งานประจำเฮามันบ่ได้ แบบนี้นะ นี่ซั่วสิลก เมื่อยอยู่เด้อโลกานี่ก็ได้พี่พี่น้องๆเอ้ยมาซอยในเด้อ เด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีซ้ำใดแล้วคัน เลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้า หยุดงานมื้อหนึ่งมาโลกาให้เพิ่นตามเขา ให้พี่น้องเบิ่ง ป่าในให้นา น้ำก็บ่ค่อยมีหลายปีนี้ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นแต่บ่มีน้ำจ้า เมื่อยอยู่เด้อโลกานี่ก็ได้พี่พี่น้องๆเอ้ยมาซอยในเด้อ มาเด้อจ้ามาโลกาซอยยายทิพย์ในเด้อมือเนี่ย ยายทิพย์พาโลกาไปสามเข่าจ้า มาออกกำลังกายน้ำกันน้ำกันจ้าบ่เฮ็ดหน้าซอยบ่ให้กินข้าวเด้ ขอบคุณที่มารับชมค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เดือน8เดือน9แล้วก็ใกล้สิลาแล้วเนาะ สิ้นเดือนนี้ก็ลาแล้วเฮ็ดหน้า ก้าวหน้าของแท้ แต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ ลกไปน้ำยืนเช้าเมียไปน้ำเฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะเฮาบ่แม่น ก้าวหน้าของแท้ แต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ ก้าวหน้าของแท้ แต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ สัวสิได้แทละก่อแทละกำ หลังขดหลังแข็งอยู่เด้อชาวนาเฮา สู้ๆจ้ะ <laughs> โลกาพันใดพ่อมัดอยู่ ยายทิพย์ยืนเศร้าเมียละ ผู้ใดอยากรู้ว่ามันเมียโอ้ยมันสิเมียส่ำใดเนาะโลกามาเบิ่งจ้ะ มาเฮ็ดเบิ่ง ตอนเฮ็ดใหม่นี่บ่เท่าใดเด้จ้ะงูนมือแรง ตอนเฮ็ดใหม่นี่บ่เท่าใดเด้จ้ะงูนมือแรงตัวสิเตะ ขานี่ตึงไปเบิดเด้อนั่นตัวสิฮอดคำจ้าพี่น้องมาเฮ็ดน้ำกัน มาโลกาดำนา ข้างบ้านก็มีงานเด้อมื้อนี้ จักสิหลกกล้า จักสิเต้นนำเขาเจ้า ม่วนคัก ยายทิพย์นี่ล่ะผู้หนึ่ง เฮาสากมาเฮ็ด ปกติเฮาเฮ็ดงานอยู่แล้ว แต่งานประจำเฮามันบ่ได้แบบนี้นะ นี่ซั่วสิหลก ยายทิพย์ยืนเซาเมื่อยละ ผู้ใดอยากรู้ว่ามันเมื่อย โอ้ย มันสิเมื่อยส่ำใดเนาะ หลกกล้ามาเบิ่งจ้ะ มาเฮ็ดเบิ่ง ชาวนาของแท้ แต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ นี่ละ ประมาณนี้ละ วิถีชาวนาเฮา ยายทิพย์บ่ได้เอาเบ็ดมา มีปลาบ่อน บ่ได้ใส่เบ็ดนะเด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีส่ำใดแล้ว คันเลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงาน ชาวนาของแท้ แต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ ตอนเฮ็ดใหม่นี่บ่เท่าใดเด้จ้ะ งูนมื้อแลง ฟ้าวเฮ็ดให้แล้วในเดือนนี้ ถ้าบ่แล้วก็ลาละ ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลัง สัวสิได้เทื่อละกอเทื่อละกำ หลังขดหลังแข็งอยู่เด้อชาวนาเฮา สู้ๆ จ้ะ <laughs> หลกกล้าพันใดพอมัดอยู่ สัวสิเตะ ขานี่ตึงไปเบิดเด้อนั่น สัวสิฮอดค่ำจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดนำกัน มาหลกกล้าดำนา เฮาไปนอนพุ้น เฮาไปเซาเมื่อยพุ้น สิเจ็บสิปวดคิงไปหมดเลยจ้ะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็มาลองเบิ่งเด้อ อยากรู้รสชาติ ยายทิพย์นี่ล่ะผู้หนึ่ง เฮาสากมาเฮ็ด ปกติเฮาเฮ็ดงานอยู่แล้ว แต่งานประจำเฮามันบ่ได้แบบนี้นะ นี่ซั่วสิหลก ฟ้าวเฮ็ดให้แล้วในเดือนนี้ ถ้าบ่แล้วก็ลาละ มาเด้อจ้า มาหลกกล้าซอยยายทิพย์แหน่เด้อ มื้อเนี่ย ยายทิพย์พาหลกกล้าไปสามข้าวจ้า มา มาออกกำลังกายนำกัน ให้พี่น้องเบิ่ง ปลาในไฮ่นา น้ำก็บ่ค่อยมีหลาย ปีนี้ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น แต่บ่มีน้ำจ้า มานำกันจ้า บ่เฮ็ดนาซอยบ่ให้กินข้าวเด้ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เดือน 8 เดือน 9 แล้ว ก็ใกล้สิลาแล้วเนาะ สิ้นเดือนนี้ก็ลาแล้ว เฮ็ดนา ฟ้าวเฮ็ดให้แล้วในเดือนนี้ ถ้าบ่แล้วก็ลาแล้ว มาเด้อจ้า มาหลกกล้าซอยยายทิพย์แหน่เด้อ มื้อเนี่ย ยายทิพย์พาหลกกล้าไปสามข้าวจ้า มา มาออกกำลังกายนำกัน เฮาไปนอนพุ้น เฮาไปเซาเมื่อยพุ้น สิเจ็บสิปวดคิงไปหมดเลยจ้ะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็มาลองเบิ่งเด้อ อยากรู้รสชาติเด้อจ้ะ ผลผลิตบ่ได้ดีส่ำใดแล้ว คันเลยจากเดือนนี้ไป มื้อนี้ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ ได้ทั้งกำลังแอวกำลังขาเลย ชีวิตชาวนา หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน เขาเจ้าเอิ้น วิถีของชาวนา วิถีคนอีสานจ้า สู้ฟ้า หน้าสู้ดิน เขาเจ้าเอิ้น วิถีของชาวนา วิถีคนอีสานจ้า สู้ฟ้า หน้าสู้ดิน เขาเจ้าเอิ้น วิถีของชาวนา วิถีคนอีสานจ้า